ตัวนี้นะครับเป็นสายที่ลดการมองเห็นใต้น้ำด้วย
Wow.
งานดีเลยปลาไม่ระแวงนะครับ เข้าได้ง่ายมาในแพ็กเกจเล็ก ๆ แบบนี้หนึ่งหนึ่งม้วนนะครับอยู่ที่ สามสิบ หลา สามสิบ หลาก็เกือบเกือบสามสิบ เมตรนะครับ มีไซส์ให้เลือกเยอะนะ ตั้งแต่ สิบห้า ปอนด์นะครับ ยี่สิบ ปอนด์ ยี่สิบห้า ปอนด์ สามสิบ ปอนด์ สี่สิบ ปอนด์นะครับ ไปยัน ห้าสิบ ปอนด์เลย สวัสดีครับ วันนี้นะไทยมากับสายช็อคนะครับ งานญี่ปุ่นนะที่เป็น fluorocarbon แท้นะครับ กับเจ้า YO ZURI นะครับ YO ZURI HD Carbon นะครับเขาจะเขียนเลยว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ fluorocarbon leader line แน่นอนครับ ตัวนี้เป็นสายหน้านะครับเขาเขียนไว้ว่าเป็นนี่เลย Make in Japan นะครับ Super Soft Fluoro เป็นสาย fluoro ตัวหนึ่งที่นุ่มนะครับ มัดง่าย เหมาะสำหรับเล่นปลาฟันคมนะครับ พวกปลากระพงได้นะครับ ปลาช่อนได้ ตัวนี้นะครับเป็นสายที่ลดการมองเห็นใต้น้ำด้วย งานดีเลยปลาไม่ระแวงนะครับ
Wow.
เข้าได้ง่ายมาในแพ็กเกจเล็ก ๆ แบบนี้หนึ่งหนึ่งม้วนนะครับอยู่ที่ สามสิบ หลา สามสิบ หลาก็เกือบเกือบสามสิบ เมตรนะครับ มีไซส์ให้เลือกเยอะนะ ตั้งแต่ สิบห้า ปอนด์นะครับ ยี่สิบ ปอนด์ ยี่สิบห้า ปอนด์ สามสิบ ปอนด์ สี่สิบ ปอนด์นะครับ ไปยัน ห้าสิบ ปอนด์เลย แพ็กเกจเขางานดีมากเลยนะ เดี๋ยวให้แกะให้ดู เขาจะเขียนไว้ตรงนี้เลย เขาจะเป็น auto line holder นะครับ เป็นความคิดแบบญี่ปุ่นเลยเนี่ย เห็นไหม Japan pattern เออ เจ๋งว่ะน่าใช้ ปกติเราใช้พวกสายหน้าทั่วไปใช่ไหมสายมันจะชอบล้นล้นโลใช่ป่ะ ตัวนี้เขาจะเป็น เนี่ยให้ดู นี่เขาจะเป็นม้วนสายเล็ก ๆ แบบนี้ ม้วนหนึ่งก็หลักร้อยนะครับ แต่คุณภาพดีนะ เวลาใช้เราก็เอาสายเนี่ยวิ่งเข้าได้เลย เห็นไหมสายไม่เด้งออกครับ ใช้แค่ไหนก็ดึงมาแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ น่าใช้มากเลย ม้วนหนึ่งสามสิบหลานะครับสองร้อยกว่าบาทจัดได้ในตะกร้าครับ ฝากด้วยกับตัวนี้เลย YO ZURI นะครับ ขอบคุณครับ